สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ดำเนินงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย ซึ่งได้กำหนดจัดกิจกรรม สาม กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่ง การปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน กล่าวคือ สภาพแวดล้อมของการทำงานที่ดี จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากรและองค์กร ที่ถือเป็นสิ่งสำคัญของการทำงานในยุคนี้ เพราะเป็นการสร้างให้เกิดเป็นองค์กรที่มีความยั่งยืน นำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย หรือผลสัมฤทธิ์สูงสุดของงาน
การทำงานในยุคปัจจุบันนอกจากจะต้องอาศัยปัจจัยในเรื่องของคนและเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนทุกภารกิจให้บรรลุเป้าหมายแล้ว การสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งต่อการขับเคลื่อนทุกภารกิจให้บรรลุเป้าหมายไม่แพ้กัน เพราะสภาพแวดล้อมในการทำงานถือเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำคัญ ที่จะยกระดับคนและเทคโนโลยีให้กลายเป็นนวัตกรรม และนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย หรือผลสัมฤทธิ์สูงสุดของงานหรือภารกิจต่างๆ ในขณะเดียวกัน หากแม้มีคนและเทคโนโลยี ยังต้องมีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี
กิจกรรมที่สอง การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี โดยกำหนดจัดกิจกรรมทุกวันพุธของสัปดาห์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ให้ความสำคัญในการออกกำลังกายอย่างจริงจัง จนเป็นนิสัย
ปัจจุบันการออกกำลังกายเพื่อการเสริมสร้างสุขภาพได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ดังจะเห็นได้จากการมีชมรม กลุ่มออกกำลังกาย ในรูปแบบต่างๆ เช่น แอโรบิก รำไม้พลอง โยคะ ฟุตบอล เซปักตะกร้อ เป็นต้น ทั้งนี้เนื่องจากการออกกำลังกายเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างสุขภาพที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการนำไปสู่สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี ส่งผลให้คุณภาพชีวิตที่ดีปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งการออกกำลังกายแบบแอโรบิก หรือที่ทุกคนมักคุ้นกับการเรียกว่าเต้นแอโรบิก เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ตั้งแต่ระดับชุมชนชนบท ชุมชนเมือง ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่สร้างความสนุกสนาน เพลิดเพลิน แต่ให้ผลที่คุ้มค่าต่อสุขภาพอย่างยิ่ง โดยในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ได้จัดกิจกรรมการออกกำลังกาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอง ภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน นำโดย นางวนิดาอามาทัศน์ สหกรณ์จังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยบุคลากรทุกกลุ่มงาน ได้ร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดี มีความสุขในการทำงาน
กิจกรรมที่สาม กิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบเก้า รูป ณ บริเวณลานพญานาค ริมโขงตลาดท่าเสด็จ การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆ ผู้คนที่มาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารมาถวายพระ ถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล เป็นการแผ่ส่วนกุศลส่งถึงญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว วัตถุประสงค์ของการตักบาตร นอกจากจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการให้ทานเพื่อบูชาคุณแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมและบำรุงพระภิกษุสามเณร ผู้ทรงศีลทรงธรรม กิจกรรมทำบุญตักบาตร เป็นกิจกรรมหนึ่งในสามภายใต้โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน กล่าวคือ กิจกรรมที่หนึ่ง เป็นกิจกรรมปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน กิจกรรมที่สอง เป็นกิจกรรมออกกำลังกาย และกิจกรรมที่สาม เป็นกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม